เรามาถึงวัดพระแก้วกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ไม่ได้ใช่ไหม ที่ทหารเขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายทำ สวัสดีครับทุกคนผมเก่งศิริชัยเคเทอริ่งนะครับ วันนี้เราก็จะพาครอบครัวไปทำบุญกัน วันนี้เราจะไปศาลหลักเมืองกับ วัดพระแก้วกันนะครับ ก็เป็นประเพณีของครอบครัวเรานะครับ ที่เราจะไปทำบุญกันทุกปี ตอนช่วงปีใหม่ ก็ไปเอาฤกษ์เอาชัยกันนิดนึงครับ ก่อนที่จะ ไปต่อในปีหน้า เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาจอดรถกันที่ศาลหลักเมืองแล้วนะครับครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับว่าศาลหลักเมืองเนี่ยเราต้องทำพิธียังไงฮะ
ต้องไหว้หอพระก่อน
ไหว้หอพระก่อน
จ้าแล้วลงมาศาลหลักเมือง
แล้วที่ที่สองก็เสาหลักเมือง
ที่สองเสาหลักเมือง
ครับ
ผูกผ้าสามสี
ผูกผ้าสามสีทองปิดพระแปะ
จ้า องค์จำลองสามสี
อ๋อ และผูกผ้าสามสี
ปิดหอพระเก้าเสาหลักเมืองเก้าเหลือสองแผ่นปิดพระประจำวันเกิดครับผม
จ้าปิดทอง
อ๋อถึงจะเป็นสิริมงคลใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
จ้า
และศาลหลักเมืองมีความสำคัญยังไงฮะ
ก็คือเป็นคู่บ้านคู่เมืองฮะ
เป็น
อ๋อ
คือใครมาขอพรอะไรก็ทำให้
เป็นเสาอะฮะ
มีสิ่งดีๆครับเป็นเสาครับ
เป็นเสา
เป็นเสา
อ๋อโอเค
องค์จำลองอยู่ด้านนอกครับ
ได้ได้ได้
องค์ในอยู่นี่ครับ
ได้
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปทำบุญกันครับ
จากข้างนอก
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปทางไหนครับ
ประตูชัยมงคลจากข้างกลาโหมนะจ๊ะประตูดั้งเดิมเขา
อ๋อ
ประตูชัยมงคลอันนี้ประตูพระราชินีเข้าดั้งเดิมแต่
โอเค โอเค
เราไปเข้าประตูชัยมงคลเอา
ได
สิริมงคลเป็นสิริมงคล
้
ไปนี่ดู
กับตัวเรา
โอเคแล้วนี่ก็คือศาลหลักเมืองนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกัน โอเค เดี๋ยวเราอธิษฐานกันนะครับ เมื่อกี้เราไปไหว้กันที่ศาลหลักเมืองมาแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงวัดพระแก้วแล้ว
แล้วดูพี่เตอร์ พี่เตอร์
เดี๋ยวต้องให้
พี่เตอร์อยากได้กางเกงช้างค่ะ
<laughs> พี่เตอร์ ซื้อกางเกงช้างก่อนเพราะว่าตอนนี้พี่เตอร์ใส่กางเกงขาสั้นอยู่
แล้วพี่เตอร์ก็อยากได้สองตัวด้วยกัน
อ๋อสองตัวด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกางเกงช้างก่อนนะครับอ่ะทุกคนรออยู่ในรถกันนะ
เอา
กันยังครับ ไปวัดไหน
วัดพระแก้ว
ไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรกันคะ
ไหว้พระ
โอเค ไปกันเลย เรามาถึงวัดพระแก้วกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป อันนี้คนไม่เยอะ วันนี้เรามาก่อนปีใหม่ล่วงหน้าไม่ได้ใช่ไหม เมื่อกี้เราประสบปัญหานิดนึงครับ คือพี่ทหารเขาไม่อนุญาตให้เรา ถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอได้ในส่วนวัดพระแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้อง private กันนิดนึง นะครับแต่ถ่ายได้แต่ภาพนิ่งนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจที่เราไปทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมานะครับ ก็มี2จุดที่เราไปนะครับ คือศาลหลักเมืองแล้วก็ พระแก้วมรกตครับ นี้นะครับก็ ขอให้บุญกุศลทั้งหลาย นะครับจงส่งไปถึงเพื่อนๆนะครับ ที่ดู คลิปนี้อยู่นะฮะขอให้ โชคดีมีชัยในปี 2566 ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของศิริชัยเคเทอริ่งด้วยครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกัน